ปีก่อนที่บ้านตาดทองจังหวัดยโสธร มีชายหนุ่มนามว่าทอง เขาอาศัยอยู่กับแม่ ผู้ซึ่งแก่ชราลงทุกวัน ทองซึ่งเป็นเรี่ยวแรงสำคัญของบ้าน ในการทำไร่ทำนา ส่วนแม่นั้นก็มีหน้าที่หุงหาอาหารให้ลูกชายในทุกๆวัน
ไปคุยไป ไอ้คุยเออ เฮ้ย งานยังไม่ถึงไหนเลยก็เที่ยงซะแล้ว เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่มาแล้ว มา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 กินข้าวกินปลากันซะก่อน
โห กล่องใหญ่ แถมกับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะจ๊ะแม่
วันหนึ่งทองไถนาอยู่จนเที่ยง ดวงอาทิตย์ร้อนแรงขึ้นตั้งฉากเขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียมากกว่าปกติ และหิวข้าวมากกว่าทุกๆวัน และด้วยความเหนื่อยล้าเขาเผลอทำควายหลุดแอกต้องออกแรงไล่ต้อนกว่าจะจับได้ผูกมันไว้ก็เสียแรงมากทีเดียว เขารู้สึกโมโห จากนั้นทองนั่งรอแม่มาส่งข้าว ซึ่งวันนี้มาส่งช้ากว่าทุกๆวัน เขารอด้วยความกรนกรายใจ ความหิวก็ยิ่งทวีคูณ
แม่นะแม่ กี่โมงกี่ยามแล้ว ยังไม่เอาข้าวปลามาส่งอีก เหนื่อยก็เหนื่อย หิวก็หิว มาเมื่อไหร่นะ จะจ่ายเด็กเลย
ทางฝั่งแม่นั้นเมื่อตื่นขึ้นจึงรีบก่อฟืนหุงหาอาหารให้ลูกชายในทันที แต่ด้วยอาการป่วยทำให้เกิดอาการวิงเวียน ตาพร่ามัว หยิบกล่องข้าวใบเล็ก ยัดข้าวจนแน่นกล่อง และรีบเดินไปยังคันนาด้วยสุดแรงที่มี
โอ้ย สวยแล้วสวยแล้ว โอ้ย อันไหนดีละบาทที่นี่ อันนี้ละกัน โอ้ย ถ้าแม่จักหน่อยเด้อ ยัดให้มันแน่นๆมันจะได้กินอิ่มๆ ถ้าแม่จักหน่อยละทองเด้อ แม่ก็เฝ้าอยู่
นายทองเห็นแม่เดินมาช้าอืดอาดเขายืนด้วยความโมโห สบถคำหยาบอยู่หลายคำ เมื่อแม่เดินมาถึงก็เรียกลูกชายให้มากินข้าวในทันที พร้อมกับยื่นข้าวกล่องน้อยๆให้ นายทองเห็นดังนั้น อารมณ์ยิ่งฉุนเฉียวขึ้นไปอีก เขาคิดว่าข้าวในกล่องน้อยนั้นคงกินไม่อิ่มแน่ จึงเอ่ยต่อว่าแม่ของตนว่า อีแกไปทำอะไรอยู่ จึงมาส่งข้าวให้กูช้านะกล่องข้าวมึงเข้ามาแต่กล่องน้อยๆกูจะกินอิ่มหรือ
ทอง เว้าจังซั่นกับแม่ได้จังได๋ มันสิเป็นบาปเป็นกรรมนะลูกเนาะ อันฮอดข้าวกล่องมันสิน้อย ก็น้อยแต่แน่นในหลายนะลูกเด้อ ลองกินก่อนนะลูกนะ
โอ๊ย มันจะไปกินอิ่มได้ยังไงวะ น่ารำคาญจริงๆ อีแก่
ทอง อย่า อย่าเฮ็ดแม่เลย อย่า ด้วยความหิว ความเหน็ดเหนื่อย หูอื้อตาลาย ไม่ยอมฟังเสียงใดๆ จนเกิดบันดาลโทสะ ทองคว้าไม้แอกเข้าตีแม่ ที่แก่ชราจนล้มลง หารู้ไม่ว่ามันทำให้แม่ถึงแก่ชีวิต เขาไม่สนใจใยดี หยิบเอากล่องข้าวขึ้นมานั่งกินอย่างสบายใจ
โอ้ย แซ่บอยู่ ใจมันแน่นปานนี้ไผสิกินเบิดล่ะ
แต่กินไปได้เพียงครึ่งหนึ่งก็รู้สึกอิ่ม แล้วจึงหันมาทางแม่
แม่
แม่ แม่ แม่ อันพระคุณแม่นักขนา เกินกว่า ยากหาไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่เท่าแม่นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า แม่ เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ แม่ ทองร้องไห้แทบขาดใจ สำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตน ด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ จึงเข้ากราบนมัสการสมภารวัด สมภารวัดสอนว่า การฆ่าบิดามารดา ผู้บังเกิดเกล้าของตนนั้นเป็นบาปหนัก เป็นมาตุฆาต มีทางเดียวที่จะทำให้บาปเบาลงได้ ก็ด้วยการสร้างธาตุกองกระดูกแม่ไว้ ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปจากหนักให้เบาลงได้ เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว จึงชักชวนชาวบ้าน ให้มาช่วยกันปั้นอัฐิก่อเจดีย์บรรจุอัฐิแม่ไว้ และให้ชื่อว่า พระธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ตราบจนทุกวันนี้ คติสอนใจ อย่าให้ความโกรธครอบงำก่อนที่จะสายเกินแก้ ขอบคุณค่ะ